นี่ก็จะไป
อ๋อ
พออยู่บ่
หนึ่ง สอง ไป ครับพี่น้อง ครับ จวดแล้วพี่น้องคุณนิ่งเลยบาทนี้ครับ เอาขึ้นลำเดียวเลยครับเทื่อเดียว ม้วนเดียวบ่ต้องเทสหลายเทื่อครับ เทสเดียวผ่านครับ สวัสดีครับ ผมลำต้นเขยลาวคนอุบลครับพี่น้อง พาพี่น้องมาแล่นว่าวอยู่ทุ่งครับ เซียนเก้อเพิ่นอยากมาแล่นว่าวครับมื้อนี้ บ่ได้ถ่ายคลิปโดนแล้วพี่น้องบ่ค่อยว่างครับช่วงนี้ งานหลายครับช่วงนี้ ลมก็บ่มีนำ สิเฮ็ดคลิปหยังพี่น้อง เทิงยากเวียกยากงานครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่ามื้อนี้ดวง2 เมตรพุ่นเด้พี่น้องเซียนเก้อเพิ่น ติดแล้วไหมครับพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งครับรูปทรง เขาเล็บเป็นคนโยนครับเซียนเก้อกำลังสิไล่หางออกครับ นี่ครับ เสียขึ้นครับ <laughs> ครับ นี่
สนูก็บ่ถึงเลย
เป็น2 เมตรครับนี่
บ่เห็น
สูงกว่าหัวผมอ่ะผม170อันนี้มันคิดเบิ่งติเนี่ยนี่2 เมตรกว่ามันบ่จักพี่น้อง นี่ครับตัวเล็กจะได้ยื้อครับนี่
อะไร มัดหางว่าว
เซียนเล็กครับมื้อนี้ เซียนเล็กมันสิมัดหางว่าวแล้วครับบาดนี้ มัดโลดมัดโลดเล็ก มัดโลดมันสิจากให้โยนนะ ติดแล้วไหมพี่น้องเบิ่งป้ายเซียนเก้อเพิ่นนั่งติดครับ สนูเปิ้น สีน้ำเงินครับสีฟ้าครับพี่น้อง180ครับ คันสนู เปิ้นก็ ยาว90พี่น้อง ว่า2 เมตรครับ มาลุ้นครับว่าจะขึ้นบ่พี่น้อง ยังบ่เคยแล่นจักเทื่อเลยครับนี่ <laughs> ติดแล้วก็มาลองแบบนี้ จักสิเป็นจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ย สิร่วงหรือสิ จวดก็บ่ฮู้เด้อครับเด้อคุณ เซียนเก้อมันก็ไป ไล่หางอยู่ครับพี่น้อง อากาศดีครับมื้อนี้ลม
จากที่ฮ้อนหลายมื้อ
หลังจากที่ฮ้อนมานี่ประมาณ เป็นอาทิตย์เนาะเล็ก เพิ่งมาฝนตกเมื่อวานนี่ครับ อยู่อุบลก็
เดี๋ยวเก็บของก่อน
นี่ครับมือโยนครับนี่ นี่มือแล่นครับนี่เซียนเก้อครับ
จะไหวบ่น้อ
เอาถุงมือมา
เอา ใส่ถุงมือเลยครับดวงมันใหญ่ ย่านเพิ่นเจ็บมือนะ เออนั่นละ
ตัดออก
ตัดออกตัวจังซี่อันนี้เนาะ
เอาจักรอบจ้ะ
มัดตายโลด ตายเลยครับ เออ แกะง่ายดอกเสือกมันเส้นใหญ่มันเส้นน้อย พอละ อ่ะเดี๋ยวสิให้เซียนเก้อเพิ่นลองครับ
ลองเด้อ
พี่น้องขนาดจะหมดขึ้นเลยฟัง
อย่าเอาบ่ทัน เบรกก็ได้ไปส่ง
บ่
พออยู่บ่
ฟังฟัง เตรียมตัวนะครับ หนึ่ง สอง ไป ครับพี่น้อง
รอบเดียวนะครับงานนี้
เอาขึ้นรอบเดียวเลยพี่น้องแบบ ยังบ่เคยเทสจักเทื่อเลยครับนี่ ครับ
เอาก็ติดแล้วก็มาแล่น
ติดแล้วก็มาแล่นเลยครับนี่เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง
ต้องมันสูงโพดไว้เลย
เออได้อีดอก
ว่าหลังใหญ่ขนาดเลย
ใส่ถุงมือนะครับเด้อนี่เพราะว่ามันดวงใหญ่ยามันเจ็บมือครับ เซียนเก้อปีนี้เพิ่นก็ขึ้นป.5ปีหน้าขึ้นป.6ครับนี่
ปีหนึ่งตัว โอเค
ปีนี้จะขึ้นป.6ครับ คนมักเรียนว่าวครับเป็นเซียนว่าวบ้านนอกครับ <laughs> กำลังหัดเฮ็ดว่าวเองครับพี่น้องดวงนี้เพิ่นก็เหลาเองนะครับ2 เมตรนี่ แล้วก็ติดเองนะครับ คุณครับว่าว ไล่ถึงลมสนูสิดังนิ่งนิ่งมาที่นี่
ที่นิ่งดีเถอะเก้อ
บอสมีอันซ้ายเลยนะ
ลวดเธอเดียวเนาะ
ตอนขึ้นนี่ยังปีกหักเลยลมมันแข็งหลาย
อู้สนุกจ้ะ ลมตอนนี้ละพอดีบ่ลง
ลมแห้งหลายมัน เทื่อก็สนูขาด
โรงเรียนก็เรียนได้เนี่ย
แต่อันใดอยู่ปีกแข็งเนาะ
ตัวปีมันแข็ง
โตอันที่ว่าปูเฮ็ดนั่นยังบ่ติดบ่
เนี่ย
เออปีแข็งกันเลย
ครับเอาขึ้นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ว่าวของเซียนเก้อครับ อุ้นทั้งหลังผมแล้วพี่น้องที่เห็นบ่เห็น
ความจริง
วันนี้ก็
ความจริงมัน
จักกล่มจังไดบ่พี่น้อง พอดีมีโอกาสได้มาเรียนพอดีว่าซั่นคือไปเรียนเราคือสิบ่ได้ติดหน้ากัน คันบ่มีลมคือสิบ่ได้ติดนะพี่น้อง
ล้มลม
พอดีลมมาพอดี
จับเชือกจับไม้
บ่มันสิเบิดแล้วเนาะเพราะว่าอันก็กลางเดือนแล้วเนาะกลางเดือนอัน กุมภาแล้วพี่น้อง
พอปลดเลย
ครับเซียนเกิดอ่ะ เดี๋ยวว่าไปผูกครับกับแม่เพิ่นครับ พี่เฮ้ย บ่ขวางทางยางเขาเวลาเขายางหาของหาหยัง พกแกมงพ่นนี่แหละ เดี๋ยวเซียนเกินจะไปผูกว่าวกับแม่เพิ่นครับพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง ยามแลงๆหาโมงครึ่งหาโมงแลงนะพี่น้อง
หมดหมดหมด
หวยมีหมดเลยนี่
ดึงดึงดึงเกิดดึง
เวลามากูมันสิรอเลย
โอ้ยข้าวเดียว เกี่ยวหลดเล็กเกี่ยวหลดสอดเข้าไปหลดนะ บอสอดลงไปหูหนดเออ สอดลงไปเลยเออ
อยู่บ่ อยู่บ่ อยู่แล้วไป
ไม่อยู่อะ
เอาดีๆดิ
ดีไปนั่นละ
บอเออเอาใหม่ลงเออ
ไหใหญ่ปานนี้มันหลุดอยู่เลย
เกี่ยวเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เอาไว้
ห่างใส่ห่างหมดแดงอย่างดีเลย <laughs> ครับ จวดแล้วพี่น้องคุณนิ่งเลยบาทนี้ครับ เอาขึ้นล่ำเดียวเลยครับเทื่อเดียว ม้วนเดียวต้องเทศหลายเทื่อครับ
เทปเดียว
เทศเดียวผ่านครับ
แต่นักเสือกน้อยหนึ่งเสือกเนี่ย
อู้นิ่งแง่งพี่น้องบ่ตีงเลย
ทางจะตรงขนาดนี้จ้ะ
<laughs> นิ่งเลยเกิด
ทางตรงบุตรง
ซื้อทีหลีเลยพี่น้องครับ บ่มีอันนี้เลยนะนิ่งเลย
แล้วจะเอาขึ้นไลน์ด้วย
สอบเบิ่งวาวอยู่นี่แหล้ว <laughs> เสียนเล็กกับเสียนเกิดสอบเบิ่งวาวอยู่แล้วพี่น้อง
ไป
วุ่นวาวพี่น้อง อู้นี่เนาะความหีนี่เดี๋ยวสิสูบไปเบิ่งพี่น้อง
แต่ว่าในชีวิตจริงก็ว่าจริง
สูบไกลมันก็สิแตกแม่ง
มันถูกทุกอย่างบัง
คลิปนี้ก็เป็นคลิปพาลูกมาแล่นว่าวครับ พาสาวลาวกับลูกมาแล่นว่าวครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเขยลาวคนอุบลครับพี่น้อง ขอมากดติดตามกันหลายๆนะครับพี่น้อง ให้มันผ่าน กดชั่วโมงเบิ่งเขานำครับ ขอเบิ่งกันหลายๆนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ก็คลิปนี้ก็ ขออกขอบใจขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งคลิปของเราครับพี่น้อง ต้นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับพี่น้อง